ปิดฉากการไต่สวนพยานคดีจำนำข้าว กินเวลา หนึ่งปีเจ็ดเดือนเศษ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีตกเป็นจำเลย หลังอัยการสูงสุดยื่นฟ้องต่อศาลฎีกานักการเมือง ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และความผิดตามพรบปปช พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กรณีละเลยไม่ดำเนินการระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งทำให้รัฐเสียหายกว่า ห้าแสนล้านบาท ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้า มวลชนเกือบพันคนเดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์ จนล้นออกมาบริเวณถนนหน้าศาลฎีกา ท่ามกลางกำลังตำรวจที่เข้ามาทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล รองผบตรคุมกำลังตำรวจและทหาร สามกองร้อย รวม สี่ร้อยห้าสิบ นาย มาดูแลด้วยตัวเอง ขณะเดียวกันก็ได้รับความสนใจจากทั้งสื่อไทยและต่างประเทศ ต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางมาถึงศาล ท่ามกลางเสียงโห่ร้อง พร้อมรับมอบดอกไม้ให้กำลังใจจากมวลชน โดยในช่วงหนึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ถึงกับหลั่งน้ำตา จากนั้นได้เดินมากล่าวขอบคุณสื่อมวลชนสั้นๆ ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ใดๆ ก่อนเดินเข้าสู่ห้องพิจารณาคดี เพื่อรับฟังการไต่สวน ซึ่งวันนี้เป็นพยานจำเลยนัดที่ ยี่สิบหก นัดสุดท้าย
นายกครับ How are you feeling? คุณยิ่งลักษณ์ are you feeling? ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ
ในวันนี้ทนายความนางสาวยิ่งลักษณ์นำพยานเข้าไต่สวนทั้งสิ้น สาม ปาก คือนายพศดิตดีเย็น อดีตหัวหน้าคลังสินค้าจังหวัดนครราชสีมา นายชนุปกรณ์วงศรีนิน อดีตผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าในช่วงเช้า และนายกิติลิ่มสกุล อาจารย์มหาวิทยาลัยไซตามะประเทศญี่ปุ่น ในช่วงบ่ายจนเสร็จสิ้นทั้งสามปาก ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ศาลอ่านกระบวนพิจารณา ในตอนหนึ่งที่ทนายจำเลยยื่นคำร้องขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา สองร้อยสิบสอง พร้อมนัดวันแถลงปิดคดีและฟังคำพิพากษา ศาลอนุญาตให้จำเลยแถลงปิดคดีด้วยวาจาวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที และอนุญาตให้คู่ความทั้งสองฝ่ายยื่นคำแถลงการปิดคดีเป็นลายลักษณ์อักษรภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหากไม่ยื่นภายในกำหนดถือว่าไม่ติดใจยื่นคำแถลงการปิดคดี คดีเสร็จสิ้นการไต่สวน ศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เก้านาฬิกา จากนั้นประมาณ สิบ นาที นางสาวยิ่งลักษณ์เดินออกมาจากห้องพิจารณาคดี พร้อมเดินมากล่าวขอบคุณมวลชน และสื่อมวลชนด้วยเสียงสั่นเครืออีกครั้ง
ก็ ขอ ขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะคะ ขอขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะ ที่มาให้กำลังใจดิฉันตั้งแต่ที่หน้าที่ศาลนะคะ มาที่ศาลฎีกาที่นี่ด้วยตนเอง แล้วก็ให้กำลังใจผ่านมายังที่ต่างๆ แล้วก็ทางบ้าน ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็นการตัดพิจารณาคดีวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตขอความกรุณาค่ะว่าดิฉันอาจจะไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะ เพราะว่าคงมีข้อสรุปกันแล้ว ก็ยังไงเนื้อหาทั้งหมดก็จะขอให้รบกวนสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนก็จะติดตามในวันที่หนึ่งสิงหาในการแถลงคดีที่แถลงปิดคดีโดยวาจาค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตว่าการนัดคำพิพากษาคดีจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ ศาลนัดวันและเวลาเดียวกันกับการอ่านคำพิพากษาของนายบุญทรงเตลิยาภิรมย์กับพวกอีก ยี่สิบแปด คนในคดีทุจริตระบายข้าว ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน แต่ทั้งนี้หลักฐานของทั้งสองคดีมีความเชื่อมโยงกัน รวมทั้งองค์คณะผู้พิพากษาทั้งสองสำนวนมี ห้า คนที่ร่วมพิจารณาทั้งสองสำนวน กชพรรณ สุขสุจิต ทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาว ยี่สิบหก รายงาน